สบายดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาอันนั้นเนาะมื้อนี้มาเบิ่งดินแล้วก็อันนั้นเลยพี่น้อง ให้เขาเจ้าอันน่ะถางป่า คนคือบ่มี
ถูกคือสว่าง
เลยเนาะเอาไปโคถาง แต่ก็คูนเลยมื้อเดียวพี่น้องแต่ว่ายังบ่แล้วอาจจะประมาณ2มื้อ
มันค่ำแล้วเนาะ
จังสิสำเร็จ ดินนั่นน่ะเนาะเอื้อยเพิ่นคูนดิน จ้างรถคูนดินเนาะ ที่ให้พี่น้องเบิ่งรถ <laughs> รถหนึ่งกะ500พี่น้อง ทั้งอันน่ะถางป่าพร้อมเนาะ แต่หินดานเป็นหินแข็งๆ
จะต้องควันเนาะ
บุญหลาย
หาได้3รถ
เดือนหาเดือนสี่เดือนหาแห้งควัน
แต่เก้าเดือนสามพุทธันโนนพุทโตกสิพุทโตก
เอาเจ้าพี่เขามาแล้วนะ
กายในบุญมัน
ทิศทางดำพี่น้อง
คือว่าแม่นยาก ทางอย่างแรกเขาคิดมาก่อนเนาะ
<laughs> มาแห้งหมด
พ่อแต่ทางแดงมาพ่อทั้งอย่างเหยียบ
เต็มที่
เต็มที่
<laughs> หมดแล้วแหละเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเคยพอแต่ทางดินแดง มันพอมาแล่นทางดำบัดเนาะ มันจะมาเหยียบเอาเต็มที่เลย แกลงนักก็ได้ เฮ้ยไงงอก ไม่ใหญ่ถ่ายอยู่รถ เช็คเคยกินภาพเมื่อนั่นแหละ เบิ่งงานก่อนพี่น้อง ก็ได้เหลื่อมตาเลย แค่นี้มีแต่น้ำอ่ะนะน้ำคลองกับ ต้นติ้ว มันขุดออกจนเบิด นี่ผู้ก็มานำ อีแลนจะจวดเลยทางดีพี่น้อง
อายจังหน่อย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เขามาพาแม่ใหญ่มานั่งเบิง เพราะว่าเขามาถมที่อยู่บ้านเนินหินเนาะ สาวลาวสิมาปลูกเฮือนหอจักไปสิมาปลูกให้ดอก
นี่ไงครับ
หากสาวลาวมาถมถาเมียนถาให้ปู่สิปลูกเฮือนหอให้ หาก่อนเนาะพี่น้อง
ไปสิมาเป็นคู่กับผู้นั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
แมนไผสิมาเป็นคู่กับผู้นั่นแหละปลูกเฮือนหอนี่
ไม่ใหญ่เขาอย่าดมน้ำอ้าว ไม่ใหญ่กันนั่งมาแต่เช้าเหมือนกันเบิดมื้อ
ผู้นั บรถบ่น่ะนะ
จดคิว
จัดกิ้ว
มาจดมาแต้ม
เออ นับบ่ฮอดร้อยเลยเสร็จเลยเจ้ามือนี่
<laughs>
ครับเป็นอีกบ่ฮะ โอ้เก่งเนี่ยฮะ
ได้คือคน
อ๋อเธอบริษัทใหญ่เด้สัตว์ มันเป็นร้อยรถผมว่านี่ โอ้แม่เนาะ อยู่หันนั่นเบิด80ปลายรถแต่กันหมดที่เจ้า
ทูมาใหม่อีกพี่น้องเก็บงานให้
บอก
ไม่สิมาร่วมกันอยู่พี่พี่น้อง ตรงไว้หน้าเลยเนาะ <coughs> มันแต่หินดาน มันแข็งอยู่ได้พี่น้องเจ็บดี แหนนดี แต่เป็นไก่สิตกแล้วพี่น้องไอ้คำแล้ว มื้ออื่นก็สิได้อนามัยต่ออีกเพิ่นก็นอนเลยนอน อยู่บ่เฮ็ดอันเวียงเลย รถก็เลยเนาะเพิ่นสิมาแต่บ้านนา บ้านหนองบัว ดินเนื้อลำเพิ่นอันน่ะ เพิ่นสิคูณไว้ คูณ <coughs> ไว้ยามมีเงินจังสิได้มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หาเงินก็ยากเนาะซุมื้อนี้ คูณดินเป็นมื้อที่สองพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่ เพิ่นมาตอนบ่ายเนาะ ได้มาคือป่าแล้วก็ ผู้ขุดดินก็ได้อยู่ ได้11 12รถพี่น้องมื้อนี้มาต่ออีกเนาะ พี่เพิ่นไปขุดเอาก็อยู่หน้า บ่าวคือลาวเนาะ ไปขุดเอาดินหน้าบ่าวคือลาว ก็ประมาณ 400-500 เมตรเลยพี่น้องระยะบ่อนที่ว่าเพิ่นเอามาเอาดินมา ถมบ่อนนี้เพราะว่าบ่ได้เอาอยู่นี้เนาะมัน ใกล้ทางแล้วก็ถ้าขุดก็สิเสียหน้าดินเสียหยังก็เลยไปเอาอยู่พุ่น คือสิแล้วมื้อนี้แหละพี่น้อง ประมาณ 100 กว่ารถนี่แหละเนาะ เป็นหินดาน ขุดก็ยาก <laughs> ยากแน่ เบิ่งรถเขาเจ้าขุด มันแข็งเนาะ มันคือหินนั่นหน่วยน้อยๆ ทางลุ่มมันเป็นแผ่น พอดีได้ปล่อยปลาใส่มันมาอยู่นะ เอาเคยลามาอยู่กับเอื้อยนะ ไอ้ลำเนาะ แล้วก็ไอ้พองที่มาอยู่ คุณไงของเลย ใครแต่เพิ่นมีรถอันน่ะ รดน้ำนำ ป่า แต่ก่อนเป็นป่าพี่น้อง บ่เป็นตาอยู่เลย มาเบิ่งนะ ยังเบิ่งบ่เป็นตาอยู่ แบบพออันน่ะ แปลนแล้วก็เป็นตาอยู่เด้อบาดนี้ คันไงง่องเลย คนขับรถก็จนได้ใส่โม่ง พักก่อนพี่น้อง มันมีบ่อนพักห่มเด่นห่มดีอยู่ อันนี้ก็เป็นทางลงมาเป็นเที่ยวทางลงเที่ยวลงไปหน้าแต่เก่ากับเช่นนี้ อ๋อมีใหญ่มานำคือเก่าบ่นี่แม่น้องอีเพื่อน อ๋อ มีแรกกับเบยเป็นพ่อเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
มือ ที่สองมื้อนี้มือที่สอง
มื้อที่สอง ถ้าก็ได้จักรถ
แม่ใหญ่ก็มานำเลย
ไม่ใหญ่ก็มาเบิ่งพี่น้องมื้อที่สองแล้วมา
เพิ่นถามว่า แม่น้องวิไปบ่บัดนี้แม่น้องวิบ่สบายเราอยู่เฮือนเราก็เลยมานำคือเก่า
โอ้ยก็ให้เพิ่นมาฮอดมันก็รู้
ผู้นับได้หาพี่น้องผู้นับ
นับช่วยแม่
นับไว้ตอนเพิ่นทันได้แถวออกเพิ่นถอกแล้วเพิ่นนับตื้มอีกเลย
อืม
ฮะ
อ้าวอ๋อมีผู้ จะมาเลยใช้น่ะ ว้าย
สบายดีพี่น้อง
ว่าแต่เหี่ยว่าซัก
อะไรก็ลูก มาส่งมาหาส่ง ยังไง
มีแต่น้ำคลองพี่น้องเอ้ยคันแม่นมาทางเองมือนี่ช่วยเบิดเลยเพื่อสิได้ ให้แต่เป็นดินอันนี้เป็นดินอันดินเหนียวพี่น้องแถวนี้เป็นดินเหนียว ถ้าพ่นดีเขาก็สิงามถ้าพ่นบ่ดีนี่ก็แตกเขิบดินแถวนี้เนาะ แต่ลงไปทางคลองน่ะใครแน่ ซึ่งนี่ก็อำนาจเจริญเนาะตรงข้ามกัน เป็นรีเป็นอยู่ใกล้แคมป์คลองเลย ถ้าลงไปหาปลาก็สิลงง่ายลงไปย่างลงไปก็ฮอดพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ก็ขอขอบคุณเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขคนเด้อพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องสบายดี